สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนคารับน้องลิซ่าทุกท่านภาพเก่าของน้องลิซ่าแบล็คพลงนั้นพวกเรายังตื่นเต้นไม่หายเลยใช่ไหมล่าสุดมีภาพใหม่ของน้องลิซ่าที่ชายหาดพัทยาประเทศไทยมาอีกแล้วครับก็จะเป็นภาพตอนที่น้องลิซ่ากลับมาเมืองไทยแบบส่วนตัวส่วนตัวนะฮะเนื่องในโอกาสมาฉลองวันเกิดให้คุณแม่แล้วหลังจากนั้นเธอก็เดินทางไปพักผ่อนที่พัทยากับเพื่อนสนิทหลายๆคนนะครับโดยภาพเหล่านี้มาจาก i อของเพื่อนเอนเ,อนเธอทั้งสิน้นคนแรกที่มาโพสต์ภาพก็จะเป็นคุณแอนซึ่งคุณแอนเนี่ยเขียนแคปชั่นประมาณว่าแล้วดูรรอนนก็สสววยงงาามมะแต่่ััพธ์ พื่่อนนั้นดีกวาประมาณนั้นนะครับซึ่งภาพที่มาโพสก็จะเป็นน้องลิซ่าใส่เสื้อสีดำนะฮะ C2 สีดําแปลนนี้เป็นของเกาหลีใต้นะครับตอนนี้ต้องบอกว่าขายดีมากเลยแหละจนเจ้าของร้านมาโพสว่า ตอนนี้มีคนเมสเซจมาหาเขาเยอะมากส่งข้อความมาหาเขาเยอะมากโดยเฉพาะจากต่างประเทศและทั่วโลกนะแต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมส่งจริงๆยังไงรอสักครู่นะจะรีบจัดการส่งให้เนี่ยแหละครับอิทธิพลของน้องลิซ่าแล้วหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นชุดว่ายน้ําของเซรีนเนี่ยแหละครับขายหมดไปแล้วราคาไม่ถูกเลยนะชิ้นละหมื่นกว่าบาทและคิดว่าหมวกสีน้ำเงินของแบรนด์เซรีนหมวกใบนี้ก็น่าจะขายหมดแล้วเช่นเดียวกันนะครับไว้มีข้อมูลเพิ่มเติมจะมาอัปเดตส่วนคุณแอนก็มากับชุดว่ายน้ําสีเขียวสดใสแล้วกกก็มมมมีีีเสสสสื้อออนนชพููปิดทัับย่หววขาะคร ซึ่งภาพที่คุณแอนมาอัปโหลดนั้นมีทั้งหมด3ภาพด้วยกันผ่านไปแล้วกับภาพแรกนะฮะอีกภาพหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นภาพที่น้องลิซ่ากับคุณแอนสบตากันแล้วก็มีการโอบเอวแบบน่ารักน่ารักเนาะฉันเพื่อนสาวแต่ที่หน้าโฟกัสเนี่ยจะเป็นหูของน้องลิซ่านะครับไม่ค่อยได้เห็นบ่อยสักเท่าไหร่หูของเธอหน้ารักหน้าหลงไหลมากจริงๆหลายคนบอกอยากเห็นน้องลิซ่าผมยาวอันนี้ส่วนตัวก็มองว่าผมสั้นก็น่ารักไปอีกแบบเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ต้องใดตรงแบบที่ YG จัดให้ก็ได้นะครับอันนี้ปล่อยแบบสบายอออีีกกภภาาพพนนนึง็็จะเปท่คุณหม แก้มน้องลิซ่าครับน้องลิซ่าก็ยิ้มแฉ่งแบบสดใสจ,จริงๆเห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับก็ดีใจแหละครับน้องลิซ่ากลับมาไทยวันนี้ได้พักผ่อนแบบเต็มที่คงไม่มีอะไรดีกว่าเห็นศิลปินที่เรารักมีความสุขอีกแล้วแหละชั่วโมงนี้นะครับซึ่งพอไปส่องดู i อของคุณแอนเนี่ยก็จะพบว่ามีหลายภาพเลยนะท,ที่มีน้องลิซ่าอยู่ร่วมในภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ร้านหมูกระทะที่พวกเขาไปเต้นเพลงล,ลิซ่ากันใช่ไหมตอนที่น้องลิซ่ากลับมาไทยเนื่องในโอกาสวันเกิดของเธอนะครับครั้งแรกเนี่ยเธอกลับมาเนื่องในโอกาสวันเกิดของเเธธออส่วนครั้ง2 มาเพราะวันเกิดของคุณแม่หรือไม่ว่าจะเป็นภาพน้องลิซ่าอุ้มน้องหมารวมถึงภาพที่ถ่ายอยู่ในหมู่บ้านที่น้องลิซ่าอยู่ด้วยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่มาอัพรูปเช่นเดียวกันก็จะเป็นคุณเตวินนะครับก็ยังเป็นชุดสีดําที่น้องลิซ่าใส่เหมือนเดิมส่วนที่คุณเตวินถืออยู่ในมือคาดว่าน่าจะเป็นมือถือไม่ก็กล้องถ่ายรูปเนาะที่กําลังดูกันอยู่ก็คือรูปที่ถ่ายเสร็จเพราะฉะนั้นรูปที่ลงไอจีอาจจะเป็นคุณเตวินถ่ายก็ได้นะครับชาชัยก็ต้องบอกว่าฝีมือของคุณเตวินนั้นยอดเเยยีี่่่มมมมาาาาาากกกกกกจรริิงงงงๆสสสวนน้อ้ออออออซ็ืชพูคับโททไดปถถ๊ะุุศ ลงตัวอย่างยิ่งเพอร์เฟกสมบูรณ์แบบส่วนทะเลพัทยาโรงแรมนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโรงแรมเต็มหรือ,อยังแต่ก็เป็นไปได้สูงครับว่าอาจจะเต็มยาวนะฮะอย่างที่บอกไปทั้งชุดว่ายน้ําแล้วก็เสื้อสีถูนี่ขายหมดเกลี้ยงนะครับไอจีร้านแทบแตกซึ่งทางร้านเนี่ยตอนนี้ก็ออกมาให้เครดิตน้องลิซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเขายอมรับว่าที่ขายดีแบบนี้เพราะเป็นอิทธิพลของน้องลิซ่านั่นเองแฟนคลับบอกมานะว่าทางร้านเนี่ยออกมาโพส์เกี่ยวกับน้องลิซ่าแล้วส่วนหลายคนสงสัยว่าทําไมสิติไอจีครั้งนี้ของน้องลิซ่าไม่ใช ที่10ล้านไลค์เร็วที่สุดกับภาพที่ฝรั่งเศสในกรุงนีสนะครับคือสาเหตุตอนนี้ไอจน้องลิซ่าติดเงาอีกแล้วท่านผู้ชมติดเงาคืออะไรพูดง่ายๆก็คือไม่ค่อยขึ้นฟีดครับอ่าบางครั้งก็เสิร์ชหาไม่เจอด้วยปกติคนติดตามน้องลิซ่าเพิ่มขึ้นวันหนึ่งเป็นแสนคนตอนนี้เหลือวันหนึ่งประมาณ60,000คนเท่านั้นเองครับเท่ากับว่าหายไปเกือบครึ่งหนึงเลยทีเดียวยังไงถ้าใครมีเวลาว่างก็เข้าไปกดไลค์ คอมเมนต์เรื่องเราดีๆให้น้องลิซ่าหน่อยนะครับจะได้มียอด Engagement เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง i.g. จะได้หายติดเงา ไม่เข้าใจจริงๆเนาะทำไมต้องเป็นน้องลิซ่าอยู่คนเดียวเลยที่ไอจีต้องติดเหงาตลอดนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ามีคนมาฝัดข้อความแย่ๆนั่นแหละท่านผู้ชมน่าเห็นใจจริงๆครับสำหรับเธอคนนี้แต่เห็นเธอมีความสุขแบบนี้แล้วก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่งและต้องยอมรับนะครับว่าน้องลิซ่านั้นเป็นคนที่นิสัยดีจริงๆถึงมีเพื่อนมากมายขนาดนี้แล้วเพื่อนเขาแต่ละคนก็เป็นคนที่มีคุณภาพมากครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอะไรก็แสดงไว้ได้เลยขอบคุณครับ